สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องช้างพังคำคูณนะคะ วันนี้ก็พาคำคูณมานะคะ เดินเล่นนะคะพ่อพ่อแม่แม่คะ เดินเล่นนะคะผ่อนคลายนะคะ วันนี้ หลังจากที่คำคูณไม่ได้เดินเล่นมานานนะคะ ก็ได้ทานผลไม้เสร็จก็พาคำคูณอาบน้ำนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นนะคะ มาถูต้นมะพร้าวด้วยนะคะ ผ่อนคลายบ้างนะคะ อาหารจะได้ย่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ คุณอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เดินเล่นแล้วก็คันนะคะคันนะคะ มาถูต้นมะพร้าวนะคะ ตอนนี้ สบายใจเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดีด้วยนะคะที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เลยพาคำคูณเดินเล่นนะคะ วันนี้ จะได้ผ่อนคลายนะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะหลังจากไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วนะคะ ให้คำคูณเดินเล่นนะคะ ก็ เป็นนะคะ บรรยากาศที่หลังสวนนะคะ ที่ปางช้างเขาชีจันทร์ของเรานะคะ ลมแล้วนะคะ ตอนนี้ ลมพัดเย็นๆเลยนะคะ ทำคนเล่นดินแล้วนะ เป็นธรรมชาติของช้างนะคะ สวยไม่ถึง5 นาทีนะคะคำคูณ มีหญ้านะคะหญ้าเยอะอยู่นะคะที่ หลังสวนนะคะ หญ้าคน เยอะนะคะ หายคำคูณหายคันหรือยังลูก ยังไม่หายคันนะคะคำคูณ ถูนะคะ คันมากเลยนะ สบายใจนะคะวันนี้คำคูณ น่าเริงมากเลยนะคะ ได้เดินเล่นนะคะ เดินเล่นท้ายสวนนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะให้ช่องพังคำคูณด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องพังคำคูณด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ